อันนี้หนึ่งใบแล้วก็เนี่ย
คูปอง20 บาทเอาไปแลกอาหาร
สำหรับผู้สูงคะ มาสองคน มาสองคนเดี๋ยวคู่สมรสเดี๋ยวที่หลัง
อันนี้เขียนมาเนี่ย
ชื่อนามสกุลกลุ่มแล้วชื่อนามสกุลกลุ่มแค่นั้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเขียนเองเพราะว่าถ้าเกิดให้เขียนฝั่งเนี้ย วันนี้ไม่เสร็จ ใครที่มีคู่สมรสมาด้วยให้เข้าไป เอาแปะโป้ขอแปะโป้นะอ้อย เหลืองเขตกลุ่ม32ใช่ไหมจ๊ะขอน้ำกับคูปองหน่อยจ้าคุณหญิงขอน้ำกับคูปองหน่อย มาอีโป้เหมือนกัน เฮ้ยเขียนได้ก็เขียนที่จะมาอีโป้ก็ได้เดี๋ยวมันเล่นเลย ลงอีโป้เขาดิ แล้วก็บอกเขาว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเขาจะมีลำดับให้แล้วเราก็มา ใครที่จะเอาของมามอบ นะคะมาลงชื่อ กับมอบของไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกตามลำดับ คู่สมรสไม่ต้องเซ็นอะไรไปนั่งเก้าอี้เหลืองค่ะ คู่สมรสนั่งเก้าอี้เหลือง แต่เราสามารถเดิน อย่าเถียงกันจ้าชื่ออะไรจ้า ชื่ออะไรจ้า นั่งจ้าประสิทธิ์นั่งนั่งเมียนั่งนู่นนะอย่ามานั่งใกล้ผัวไปนั่งนู่นโอเคเนาะอย่าไปนั่งใกล้กันเดี๋ยวมันช็อตเดี๋ยวมันช็อตไปนั่งนู้นนะจ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปนู้นไปนู้นเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อต เป้ช่วยพี่ ร้านค้าเรียบร้อยแล้ว ร้านค้าเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ผู้สูงอายุเหรอจ๊ะ128ไปข้างหลังเลยจ้ะ128อ้าวเขามาลงมากลุ่มท้ายอ่ะ
สมุดให้เขาดูหน่อย
นะคะตอนนี้ก็ได้เริ่มเข้าสู่การประชุมใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะท่านประธานในพิธีของเราก็ได้มาถึงณที่ประชุมใหญ่ของเราแล้วนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานประจำกิจกรรมที่สว่างเชิญ ผู้เรียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ ขอทุกท่านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะทุกท่านเลย ค่ะยัง เดี๋ยวเชิญท่านสกสมัครของเรานะคะกล่าวพูดคุยกับทางผู้แทนสมาชิกแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมของเรา
เวลาคนอื่นน่ะพูดอะเราฟังไม่รู้เรื่องแต่เวลาหนึ่งพูดอะโคตรรู้เรื่องเลย หนึ่งได้ยินเลยนะว่าหนึ่งพูดอะรู้เรื่องแต่เวลานายพูดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งฟังไม่รู้เรื่องเลยนายพูดอะไรหนึ่งไม่รู้เรื่องเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะถ้าอยากด้วยความรวดเร็ว ขออนุญาตไม่ใช้วันนี้ได้ไหมจ๊ะ ใช่ แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะอ่านรายงานกิจการให้ฟัง โชว์ความหล่ออีกนิดนึง ปรบมือต้อนรับประธานเราหน่อย แนะนำตัวหน่อย เดียว นะ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบคือประธานชื่ออะไร แต่ประธานไม่ได้บอกว่าประธานอยู่หมู่ไหนตำบลอะไร ชื่อวีระชัยมณีฤทธิ์ ชื่อเล่นชื่อโกะอยู่ตำบลป่าอ้อ หนึ่งขอไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ ปีนี้เราได้กำไร8 ล้าน น้อยกว่าทุกปี ปีที่แล้วเราได้10 กว่าล้านปันผลปีนี้เราก็จะได้น้อยลง ทำไมได้น้อยลงรู้ไหม รู้ป่ะคะไม่รู้แววตาไม่น่ารู้หรอก เพราะชำระหนี้ก็น้อยอ่ะ ผลผลิตก็ไม่ดีการราคามันตกต่ำจริงไหมคะ จริงต้องโทษมันห้ามโทษเราใช่ไหมโทษมันโทษมันโทษมันเลยการราคาไม่ดี ก็ ไปด้วยความรวดเร็ว ก็จะมีผู้ตรวจสอบกิจการผู้ตรวจสอบกิจการเนี่ยมี2 คนเดี๋ยวหนูเรียกให้ ผู้ตรวจสอบกิจการมี2 คน แก้วมังกรก็มังกรไปเลย ช่วยกันยกของเลยจ้าช่วยกันยกของเลยจ้าเนี่ยไปมาเลย เอาเก้าอี้ไปด้วยพวกเรา เอาเก้าอี้ไปให้พวกเราด้วยจ้า ของไปเลย
ใจลูกน้องตกหลุมตกหลุมไปแล้วหมดมั้งน่ะ มาแบบสุดฤทธิ์อ่ะ
ทีนี้ไม่ค่อยอยู่ แหมใส่เสื้อทหารมาเลยนะ ใส่เสื้อ
มันดำน่ะ เห็นเงาเงา
หลังต้องที่หลังเขาก็ ไม่แล้วกระทองเขาไปนี่แน่ เอาหล่นไปแล้วงานเนี้ยจะหาจะเก็บ
ถอยหลัง
อยากขายลูกให้
เสียงดังดีกว่าไหม ครับก็กราบสวัสดี ครับก็วันนี้แต่งชุด อาหารมันหมากเขมรครับผม ก็ อยากถามว่าสบายดีไหม ก็ไม่กล้าถาม คนตอบบอกว่าไม่ค่อยสบายเพราะขาดเงินนะครับ เพราะว่า พืชผลทางการเกษตรตอนนี้ มันตกทุกอย่าง แล้ว ถ้ายังอยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ย ลำบากนะก็ยังพอประทังได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับผมแล้ว ทีนี้ประชุมใหญ่ไปแล้วปีนี้ได้เป็นไงครับดีไหมผลประกอบการ ดีป่ะครับ เป็นไง ผู้จัดการ ได้กำไรน้อยกว่าปีที่แล้วไม่เป็นไรยังได้นะครับ ต้องถือว่าผู้การหนึ่งเนี่ยบริหารสหกรณ์ได้ดีมาก สหกรณ์เนี่ยมันเป็น สิ่งสำคัญ ทีนี้ได้กำไรน้อยกว่าปีที่แล้วเพราะอะไร ถ้าสูงก็เอาตอนนี้ก็เอาไปกำไร ถ้าเราส่งหนี้ก็ครบทุกคนต้องมี17 ล้านนะครับผมต้องมี17 ล้าน ครับก็ถือว่าต้องทุกคนตบมือให้ผู้การหน่อยครับผม คือ ผมเรียนตรงๆเลยนะเดี๋ยวนี้เชิญผมไป ประชุมใหญ่สหกรณ์ผมเลือกไปครับ แต่ก็บอกว่าเราต้องช่วยกันดูแลสหกรณ์ ที่สหกรณ์ผมใช้ มันหมายถึงกำไรของสมาชิกทุกคนถ้ามีคนไม่ใช้คนหนึ่งก็จะไปกินกำไรของสมาชิกทุกคนครับผมแล้วสหกรณ์ก็จะไม่เจริญก้าวหน้าจริงๆสหกรณ์เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างนะครับทำอะไรได้หลายอย่าง ดีกว่าไปขาย ครับพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาเอาเงินคว้าไปกำไรก็เป็นของเขา มันไม่มีคืนกลับมาให้สมาชิกครับผมก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับสหกรณ์ก็ต้องให้ราคาดีๆหน่อยนะครับต้องดีกว่าพ่อค้าคนกลาง ครับเราถือว่าเรามีสหกรณ์ดูแลนี่มันเป็นเรื่องที่ มันก็เป็นขวัญและกำลังใจในการทำมาหากินนะครับผมครับก็ไม่มีอะไรครับอยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเข้าใจสภาพ พูดถึงทางการเกษตรยิ่งตอนนี้ออกมาเป็นฝ่ายค้านนะครับ เมื่อก่อนเขาพูดกันว่า นักการเมืองเลว บ้านเมืองจะวุ่นวายบ้านเมืองจะหายนะ ผมเองไม่เชื่อ แล้วก็ไม่คิดว่าแหมมันจะเลวร้ายอะไรขนาดนั้น แต่วันนี้ยอมรับนะครับจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นสภาพผมก็เครียดน้ำตาไหลไม่รู้กี่ครั้งดูทีวีดูไปก็ต้องปิด เพราะรับไม่ไหว เพราะมันนึกถึงว่าคนสองคนมันทำให้ประเทศชาติทั้งสองประเทศเนี่ย เกิดความวุ่นวาย มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของชาติ มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของกัมพูชามันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยแต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนผลประโยชน์ของคนสองคนทำให้คนเป็นแสนคนต้องเดือดร้อน ผมก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้นักการเมืองนี่ถ้ามันเลว บ้านเมืองวุ่นวายจริงๆนะครับผมแต่สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับอุทัยธานีแน่นอนครับถ้าผมอาณาไปเขตชีวิตที่เหลือเพื่อชาวไทยครับผมครับ
น้ำปลา4 ขวดเอามาเลยจ้า4 ขวดจ้า4 ขวดไปได้จ้า เอ้ จับไป300ลงเองไหม น้ำปลา นะน้ำมันพืช
ต่อแถวครับยายถึงคิวยาย
น้ำตาสองน้ำมันพืชหนึ่ง
อย่าดันเข้ามามากครับเพราะว่าเดินหยิบของไม่ได้
น้ำปลาสองน้ำมันพืชหนึ่ง โอเคไปเลย อนุยุบขอยาง500 500สบายละ เอาอะไรดีจ๊ะ
อย่าบอกหน้ามาสี่ขวด
อีนี่ก็จับแม่นเลยนะน้ำปลา สวัสดีค่ะ ขอบคุณสมาชิกนะคะที่มาร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ทุกคน happy แล้วก็ส่วนเงินปันผลเดี๋ยวสมาชิกสหกรณ์มาติดต่อรับที่สหกรณ์นะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์ที่ได้มาร่วมประชุมใหญ่กับเราแล้วก็ได้มอบ ของให้สมาชิกและบุตรหลาน ของนั้นคือท่านมอบได้เงินให้คนละ200 200เป็นเงิน 60,000 กว่าบาท ขอบคุณมากค่ะ
แต่เก็บผ้าใส่ถุงดำหมดเลยเอาไปทิ้ง